พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันก่อนนะกับคนโทค่ะ ในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ซึ่งพาไปรู้จักนะกับคนโทค่ะ ในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ คนโทค่ะที่จะใช้บรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์เทพานการทำน้ำพระพุทธมนต์แล้ว โดยจะมีพิธีตักน้ำจากขันน้ำซาโคนใส่ในคนโทค่ะ ตามจำนวนที่เขาได้มีการกำหนดไว้ปริมาณถึงหยดคนโทค่ะ ก็ปิดฮะปิดฝาให้สนิทนะลักษณะของคนโทค่ะ ก็เป็นเซรามิกทองทรงกลมพร้อมฝ้าปิดค่ะ ซึ่งทำเป็นยอดมีลักษณะเป็นชั้นเป็นชั้นหน้าสังเพเนี่ย3ชั้น ประกอบด้วยโลแก้วชายลายบัวค่ะ แล้วก็มีทองไม้สูงประมาณ 35 เซนติเมตรปากกว้าง 5.7 เซนติเมตรค่ะ ส่วนคอคนโทค่ะ ก็มีโลแก้วชายลายบัว แล้วก็มีทองไม้ท่านกว้าง 11.3 เซนติเมตรค่ะ ชายลายบัวแล้วก็มีทองไม้ส่วนตัวคนโทค่ะ ก็กว้างประมาณ 15 เซนติเมตรลวดลายบัวแล้วก็เส้นคิ้วลงน้ำทอง พื้นคนโทค่ะ ก็เป็นสีขาวงาช้างนะ สัญลักษณ์ความบริสุทธิ์อันเป็นมงคลนั่นเองค่ะ
ส่วนคนโทด้านหน้านะคะ ก็จะประดิษฐานตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 72 พรรษา ด้านหลังก็จะมีตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดในแต่ละจังหวัด ด้านล่างใต้ฐานคนโทก็จะมีตรากระทรวงมหาดไทยขนาด 3 เซนติเมตรค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็จะเห็นภาพนะของคนโทหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักกันว่าคนโทเนี่ยคืออะไรมีความสำคัญมันปือนี่เลยเราก็จะได้เห็นนะภาพอย่างที่เห็นเลยเป็นแบบนี้นะคะ
นี่ อืม อืม ค่ะ อืม
ก็คือจะใช้การตักน้ำจากขันน้ำซาโคนวังก้นที่เราบอกไปแล้ว
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ใส่ไปในคนโทเพื่อจะใช้ในพิธี เสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นั่นเองค่ะ
ค่ะ